ใช่ไหมคะพี่ต้น
49 ครับ
49 ค่ะเด็กหญิงสรันรัตน์อังสุพันธ์น้องเนเน่อายุ5 ขวบผู้ปกครองส่งเข้าประกวดค่ะ
ครับผมอันนี้ก็คือ น้องๆนะครับที่เข้าประกวดทั้งหมด 49 ท่าน
ใช่แล้วค่ะ
โอ้โหน้องคนสุดท้ายเก๋ตรงไหนรู้ไหมฮะ
ค่ะ
มีสบายคนเดียวด้วย
เออใช่แล้ว
คนเดียวด้วย คนเดียวด้วยนะฮะ เอานะฮะอ่ะ มานะครับ อันนี้คืออะไรครับ งงเดี๋ยวให้พี่กี้คุยก่อนนะฮะเดี๋ยวที่บอกกันไปนะครับค่อยๆเดินฮะไม่ต้องรีบนะครับ นี่โอ้โหน่ารักอ่ะยกมือไหว้คณะกรรมการสายตาจิกครับนี่พาเดินหนึ่งรอบนะครับเดินอย่างช้าๆเดินแบบไทยๆงามอย่างไทยนี่แหละครับ มีผู้ปกครองมีคุณแม่นะฮะซื้อลูกโป่งบ้างให้ของเล่นบ้างแล้วก็อันนี้ไอ้ตะบังฮะทีมงานต้องช่วยกันดูด้วยนะครับเดี๋ยวกลัวน้องเดินตกเวทีไม่ใช่หรอครับอย่าวิ่งครับอย่าวิ่ง เป็นการประกวดหนูน้อยนพมาศนะครับ นี่ฮะ ครับ เชิญครับโอ้โห